นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับนักเรียน นะครับนักเรียนจากชั่วโมงที่แล้วนะครับที่ครูให้นักเรียนได้เติมค่าของตัวโน้ตนะครับวันนี้ครูจะมีใบงานหนึ่งใบงานนะครับเป็นใบงานเป็นเพลง นะครับเป็นเพลงนะมันจะมี ตัวโน้ตที่หายไป และก็ ตัวโน้ตที่มีอยู่ให้นักเรียนเขียนชื่อ นะครับเขียนชื่อเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยท้ายชั่วโมงอีกนะครับว่า ใครทำถูกถ้าใครทำถูกนะครับเต็มเดี๋ยวจะได้คะแนนเต็ม10นะครับเดี๋ยว เนี่ย นิติศักดิ์เอาไปแจกเพื่อนคนละหนึ่งใบ นะครับ เอาละครับนักเรียนทุกคนได้ใบงานแล้วนะครับ มาดูบรรทัดแรกนะครับบทเพลงนี้บทเพลงเชียร์มีนะครับครูให้แจกให้นะครับ ดูห้องแรกครับห้องแรกเลย นะครับห้องแรก มีตัวโน้ตแต่ไม่มีชื่อใช่ไหม ตัวที่สองมีตัว C อย่างเดียวแต่ไม่มีตัวโน้ตใช่ไหมครับ ตัวที่สามตัว G มีแต่ชื่อไม่มีตัวโน้ตใช่ไหม แล้วก็ตัวที่สี่มีตัวโน้ตแต่ไม่มีชื่อใช่ไหมครับ ให้นักเรียนอย่างตัวแรกเป็นตัวโน้ตตัวอะไรโดเรมีฟาซอลลาทีที่เรียนไปนะครับเติมลงไป ส่วนตัว C ที่เห็น นะครับตัว C ที่เห็นให้นักเรียนเขียนตัวดำเหมือนตัวโน้ตที่ข้างหน้านะครับเขียนลงไปเลยตรงกับตัวอะไรเอ่ยตัว C อยู่ตรงไหน นะที่เรียนไปแล้ว นะครับเข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
นี่เลยทั้งหมดมีทั้งหมด3บรรทัด นะครับให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้านมาส่งในชั่วโมงหน้า นะครับเข้าใจไหมครับ เข้าใจแล้วโอเคลงมือทำได้เลยครับ